สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขธูปค่ะทุกคนนะคะ ของเช้าสายๆ หน่อยนะคะ วันที่เราจะรวยกันนะคะ วันที่เราจะรวยกันวันศุกร์ที่ 3 นะคะ กันยายน 2568 นะคะทุกคน เอามารับเอาความหมาน มารับเอาความเฮง มารับเอาความปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ แอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะทุกคน เอาวันศุกร์นะคะ จะศุกร์สมชื่อไหมนะคะ ตัวไหนจะมาก่อนพวกเลยนะคะ โอ้ย แอดก็มักหลายคู่แท้ได้มื้อนี้ มักหลายตัวค่ะ เอา สองมาแล้วนะคะ เอา สองเจ้าแม่มาแล้วค่ะ สองเจ้าแม่มาแล้วนะคะ สองเจ้าแม่ เอาเจ้าแม่ว่าเดี๋ยวหนูสิมาฟันให้อยู่ได้มื้อแลงเพิ่นว่า ไปสอบซะก่อนเพิ่นว่า ฟันอีหยังเนาะ <laughs> เอา ว่ากันไปค่ะ บ่ขัดศรัทธาค่ะ เผื่อนางฟันเข้า เอาลองดูนะคะ ช่วงนี้นะคะ เจ้าแม่ก็เข้าป่าเข้าดงนะคะ พาเจ้าแม่ออกจากป่านี่เด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดหมานก็ไปดึงเจ้าแม่ออกมานำเด้อค่ะ โอ้ย เลขฝันแอดสิออกอยู่บ่น้อค่ะ 508 นั่นทุกคนตามอยู่บ่ มีไผตามอยู่บ่คะ 508 ห่วย แอดว่าแอดสิตามอยู่เด้ ว่าก็ตามจักมื้อ ฝันมื้อไทยเนาะ ตามอีกจักสองสามงวดนี่แหละ ข้อยก็สิตามของข้อยนี่แหละไป <laughs> โอ้ ให้ตีฝันแอดก็ตีบ่ค่อยเป็นดอก จับนั่นใส่นี่ซื่อๆ เนาะค่ะ แต่ถ้ามาบอกเป็นเลขแนวนี้เป็นตาตามอยู่เนาะค่ะทุกคนเนาะ สวยทุกโตค่ะ ลองดูนะคะทุกคนนะคะ โอ้ย มีแต่โตงามๆ จักสิมาตัวใดบุ แนวทางก็ได้ สิมีศูนย์อยู่บ่คะวันนี้นะคะ สิมีศูนย์อยู่บ่เนาะ วันศุกร์ส่วนมากศูนย์ก็มักมาอยู่เด้ค่ะ น่าจะเลขสูงอะค่ะทุกคน อาจจะสูงประกบต่ำหรือว่าสูงประกบสูงนี่แหละค่ะ โอ้ย แต่แอดอะกลัว 8 เด้ทุกคน งวดก่อนนี่ให้ 8 ไม่มา จะมางวดนี้หรือเปล่านะคะ ตัวใดก็ซ่างว่าแต่ข่อยถืกนำแน่ ว่าแต่มัน 9 เป็นตะคือบ่เนาะ 9 เม็ดเดียวเนาะจ้ะเนาะ สวยทุกตัวนะคะ ไปตัวไหนกันแน่เนาะ FC ไปตัวไหนกันแน่ค่ะ โตใดมา โตใดสิหมานนะคะ โอ้ย บอกลูกบอกหลานแน่ลูก ขอสามตัวตรงแน่เด้อ สิออกพรรษาละ ให้ลูกแน่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ งวดก่อนกับบุญผลาอีซอยค่ะ โอ้ย ตาม 60 จนว่าเมื่อย แอดก็ได้ค่ะ ตามตั้งแต่ต้นเดือน เพิ่งจะได้นะคะ ตามต่อค่ะ ข้อยก็นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ เฮ้ย ปกติถ้ามันออก 60 แล้วมันสิออกหยัง มันสิเป็นเลขเป็นสเต็ปติม่วน เป็นเลขเป็นคู่เด้อค่ะ เลข 7 มาแล้วนะคะ เลข 7 มาแล้ว 27 บ่นี่ 27 2 อู้ 27 คืองามแท้ค่ะทุกคน 27 21 20 บ่แปลงเอา เฮ้ย 27 แอดได้จับบ่ฮู้ งามอยู่เด้อ 27 นี่ 80 ข่อยเป็นตามาบ่ 580 สิติดไว้อยู่ดอก 580 เอ้ย บ่แม่น 508 เออ นั่นแหละ หกคู่น่ะ กันไว้ตา โอ้ย แอดก็สิย้ายคือเห็ดปวกนี่ล่ะค่ะ ถามแอดหลาย แอดก็สิพุ้นล่ะค่ะ ก็สิหว่านแหไปพุ้นล่ะ แอดก็ได้ค่ะ อู้ 27 คืองามแท้ค่ะทุกคน เบิ้ลหามไหมคะ วันนี้วันศุกร์ เว้ย ส่วนมากวันศุกร์มันชอบมีเบิ้ล มีหาม มีเรียงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เลขรัฐบาลไทยจะมาไหมนะคะ เอา 27 ก็แปลเป็น 77 ก็ได้เด้เนาะ เออ นี่บ่เป็นหยัง เฮาแปลเองก็ได้ 27 นะคะ เราก็ไป 2277 นะคะ แล้วก็ 27 ซะด้วย แต่เลข 7 นี่แอดแปลงได้เยอะนะคะทุกคน ถ้ามาเลข 7 นะคะทุกคน เลข 7 เลข 1 เลข 0 เลข 3 เลข 8 เป็นเลขที่แปลงได้เยอะกว่า 6 กับ 9 อีกนะคะ ถ้ามา 6 ยังแปลงเป็นแค่ 9 นะคะ มา 7 นี่แปลงเป็น 1 เป็น 0 ได้อีก โอ้ย จะแม่นเก่งค่ะ ตัวเลขเขาให้มาแค่นี้นะคะ ก็ยังพากันแปลงไปอีกเนาะ จังซี่ล่ะค่ะ ดื้อหลาย อุ้ย 27 คืองามแท้ค่ะทุกคน อุ้ย แอดมักอยู่เด้นี่ มักอยู่เด้ โอ้ ขึ้นบนโลดเฮ้ย อุ้ย ตาย บ่ได้จับ 27 บ่เนาะ แอดเน้นตัวใดคือบนลืม โอ้ บนแอดเน้น 62 นะคะ แอดเน้น 62 โอ้ย แสดงว่าเลขลาวพัฒนามี 2 มี 7 บ่ เอาละ 9 อยู่ไสบัดนี้เฮ้ย เฮ้ย ตัวสุดท้ายนะคะ ความหวังหมู่บ้านนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ เอ้ย แจ็คพอตแตกซะเนาะข่อย แฮงดับ 7 หลายอยู่ <laughs> เด่นชนดับเลือกเด่นนะคะทุกคนนะคะ สิไปนั่งเก็งเลขคักๆ ให้ FC เบิ่งก่อนดู ปรับสูตรค่ะ เดี๋ยวจะปรับสูตรนะคะ ปรับสูตร จะไปนั่งปรับสูตรแต้มรัฐบาลไทยอยู่นี่ 27 นะคะทุกคน มาลุ้นกันค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เอา ผู้ใดทายถืกแตกสี่ตัวตรงค่ะ เอามานะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง โอ้ย เก้าข่อยอยู่ไสเลยเฮ้ย เอา มันคือขีดแนวนั้น เฮ้ย แอดมีตัวไหนคะทุกคน แอดมีไหมเนี่ย โอ้ย มีอยู่แล้วของเฮาเนาะ มันควบคุมแล้ว 100 กว่าหางพุ้นค่ะ เฮ้ย อย่าว่าเบิ้ลเด้อค่ะ เฮ้ย เฮามี 7 อยู่บ่ จะมาต่ำมาสูงเนาะวันนี้ ทุกคนมีใครเด่น 8 ไหมคะ 8 ก็สวยเนาะ 8 9 0 0 สิมาอยู่บ่คะ 0 เฮ้ย ตัวสุดท้ายเลขหยังล่ะนี่ โอ้ย บ่อยากยอมรับเด้ อู้ บ่ โอ้ ของอาจารย์ปัญญาตัวนี้ บ่แม่นตัวเน้นอาจารย์ปัญญาเข้าแล้วบ่คะนี่ อาจารย์เน้นตัวใดคือลืม โอ้ ถามแอด แอดก็ลืมเนาะค่ะ จำบ่ได้ เอา ลุ้นๆ ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะคะ โอ้ย บ่แม่น 8 บ่น้อนี่ บ่แม่น 8 บ่ค่ะทุกคน เลขอีหยังนี่ เลข 5 บ่ โอ้ ตาข่อย เอา รอให้มันออกมาซะก่อนจ้ะ 276 บ่นั่น เอา ตาดีหลายข่อย เอา รอซะก่อนค่ะ 276 บ่ค่ะ ห่วย โอ้ เอาคักๆ เด้อ หนูขอแตกสามตัวตรงนี่ เป็นตาคือบ่น้อมื้อนี้ ตาได้โชคนำหมู่เพิ่นอยู่บ่น้อ เอาคักๆ เนี่ยค่ะ โอ้ แต่ว่างวดก่อนนี่ก็พอป่นพอแจ่วได้กันอยู่บ่น้อ โอ้ ไม่ใช่ 25 เจ้าแม่จะเข้าแล้วบ่ค่ะ เลขคืองามแท้บาดนี้ เอา งวดก่อนให้อะไรนะคะ งวดก่อนให้ 715 งวดก่อนเจ้าที่ให้ 715 นะคะ งวดนี้เจ้าที่ให้ 275 นะคะ โอ้ย แต่แอดคือเบิ่งเป็น 6 วะ 276 ตัวนี้ แอดตาดีหลาย โอ้ย บ่มีเก้าข่อยจักโต ข่อยสิถืกนำหมู่บ่น้อย เก้าข่อย เก้าอีสอยค่ะ เอา ว่ากันไปตามแนวทางค่ะทุกคน ลองเบิ่งค่ะทุกคนเด้อ โอ้ย 2 ก็งามค่ะ 25 เจ้าแม่ให้ 25 นะคะ เด่นตัวใดกันแน่ สวยทุกตัวค่ะ หรือมันจะมาแบบเหนือเมฆบ่ 27 นี่สวย เอ้า แอดเห็นที่แรกเป็น 276 นะคะทุกคน <laughs> ตาดี เอา ก็เห็นเป็นขีดๆ อย่างเงี้ยเนาะ 276 นะคะ โอ้ย บ่มีจักโตเลยบาดนี้ เก้าอีสอย เก้าหนูสิไปอยู่หลักใดเนาะ เอา FC บอกจะเอาไปทำเป็นดับนะคะ โอ้ สูตรมันให้แนวนั้น เอา 275 มาแต่ไส 275 นะคะทุกคน 275 อ่ะ ลองดูเด้อ ถือว่าเป็นเลขที่ออกบ่อยนะคะ 75 นี่ 75 นี่ ถือว่าเป็นเลขที่ออกบ่อยอยู่นะคะ วันศุกร์นะคะทุกคน สวยงามพระราม 8 นะคะ 275 นะคะ 275 โอ้ย ข่อยคือเห็นเป็น 276 เนาะ ตาดีหลายค่ะ แอดเห็นเป็น 276 นะคะ เออ ข่อยสิซื้อทั้ง 275 276 นี่แหละ ผู้ใดเห็นตัวใดเนี่ย เอา เห็นกันอยู่บ่ค่ะ อ่ะ ลองดูเด้อค่ะ เจ้าที่ให้แล้วออกพรรษา โอ้ย จะแม่นเลขงามค่ะทุกคน โอ้ จะแม่นจุดยามใดก็มีแต่เลขเป็นตาออกเนาะทุกคนเนาะ เลขงามงาม เลขคือคือเนาะ เอาลองดูค่ะทุกคน ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ลองดูเด้อ แนวทางนะคะ 275 นะคะ 275 เนาะ โอ้ บ่แม่นของเจ้าแม่สิเข้าแล้วบ่น้อ เอ้ย แต่วินเจ้าแม่นี่เข้าทุกงวดเลย มี 7 อยู่ เหมือนวินเจ้าแม่ไม่มี 7 นะคะวันนี้ เอานี่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ พินิจพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางนะคะ FC ช่องนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้ทุกท่านทุกคนเนาะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ดีนะคะ ขอให้มีโชคนะคะ หมานเฮงปังไปด้วยกันนะคะ ดูเป็นแนวทางเด้อค่ะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อจ้ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะคะ เอา วันนี้เราก็ขอโชคขอลาภนะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ ขอให้ FC นะคะ ได้หมานได้เฮงได้ปังได้ค่ากับข้าวเย็นนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้า สุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองนะคะ ไหลมาเทมานะคะ ไม่ขาดสายเหมือนแม่น้ำนี่ ไหลมาคือแม่น้ำตอนน้ำท่วมนี่ บึ้ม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 มาเนี่ยจ้ะ ทุกคนเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ โชคดีเด้อจ้ะ สามตัวตรงเนาะทุกคนเนาะ ได้เฮร่วมกันนะคะ เอา ข่อยสิไปทั้ง 275 276 นี่ล่ะ ข่อยเห็นตัวนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ